สวัสดีครับ พบกับวิดีโอรีวิว Samsung Galaxy Note 3 Neo Duos ตอนที่ 1 เกี่ยวกับ รอบตัวเครื่องสเปคและการใช้งานทั่วไปนะครับ Samsung Galaxy Note 3 Neo Duos ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า Note 3 ฉะนั้น หน้าตามันจะต้องเหมือนกับ Samsung Galaxy Note 3 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีแน่นอน แต่ว่า มันเป็นรุ่น Neo ก็คือเป็นรุ่นย่อส่วนลงมานะครับ จากเดิมบน Samsung Galaxy Note 3 ที่มีขนาดหน้าจอ 5.7 นิ้วแบบ Full HD ก็จะ ลดลงมาเหลือเพียง 5.5 นิ้ว และหน้าจอจะเป็นแบบ HD แทนนะครับ ส่วนสเปคจากเดิมบน Samsung Galaxy Note 3 ที่ใช้ Snapdragon 800 Quad Core 2.3 GHz ก็เปลี่ยนมาใช้เป็น CPU Snapdragon 400 Quad Core 1.6 GHz แทนนะครับ แรมบน Note 3 เขาให้มา3 กิก แต่ว่าบน Note 2 Note 3 Neo Duos ให้มาแค่2 กิกนะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในเครื่องของ Note 3 Neo Duos มีอยู่ที่ 16 กิก รองรับ Memory Card ภายนอกเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ Note 3 Neo Duos กันก่อนว่าเหมือนกับ ตัวรุ่นพี่มากแค่ไหนนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ เหมือนกับ Samsung Galaxy Note 3 เป๊ะเลยก็คือ มีลำโพงสนทนา โลโก้ Samsung เซนเซอร์ไว้สำหรับดับจอเวลาสนทนานะครับ แล้วก็ กล้องหน้าสำหรับถ่ายรูปตัวเอง ส่วนด้านล่างก็เป็นปุ่ม Home นะครับ แล้วก็มีปุ่มเมนูปุ่ม Back นะฮะ เหมือนกับตัว Note 3 เป๊ะๆ ถัดมาเรามาดูด้านบนเครื่องกันบ้างครับ ด้านบนเครื่องก็มี ช่องเสียบหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มีไมโครโฟนสำหรับ ตัดเสียงรบกวนขณะสนทนานะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะอยู่ตรงนี้ แปะว่า Qualcomm HSPA บวกนะครับ ส่วน ทางซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะ ตามมาตรฐานของ Samsung เขา ด้านล่าง ก็จะมีไมโครโฟนสำหรับสนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ Micro USB 2.0 นะครับ แล้วก็ มีลำโพงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น S Pen นะครับ เรามาดูด้านของตัวเครื่องกันต่อก็จะมีแค่ปุ่ม power ไว้เปิดปิดหน้าจอหรือเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาที่ด้านหลัง เนี่ยครับ เหมือนกับ Samsung Galaxy Note 3 ไปเลยก็คือ ใช้ฝาหลังแบบ Fox Leather หรือว่าที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ด้านบนมี กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช LED นะครับ มีโลโก้ Samsung แล้วก็ข้างล่างบอกว่า Duos เป็นการบ่งบอกถึงว่า รุ่นนี้รองรับการใช้งาน 2 ซิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูข้าง ในกันหน่อย นี่ครับ แกะฝาหลังออกมา ก็จะพบกับแบตเตอรี่ขนาด 3,100 มิลลิแอมป์นะฮะ ส่วนด้านบนเป็นที่ใส่ซิม การ์ด1อยู่ด้านนี้นะฮะ แล้วก็เหนือที่ใส่ซิมการ์ด1จะเป็น ช่องใส่ micro SD นะครับ แล้วตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ด2นะครับ ส่วนตรงนี้ก็รู S Pen อย่างที่บอก เอาละครับ S Pen จริงหรือเปล่า ลองดึงออกมาปุ๊บ มี Air Command เหมือนรุ่นพี่เป๊ะเลยนะฮะ ยังไงเดี๋ยว เราดูอย่างอื่นก่อน ก็ Samsung Galaxy Note 3 Neo Duos นะครับ เครื่องที่ได้มารีวิวเป็น Android เวอร์ชัน 4.3 คิดว่าในอนาคตน่าจะได้รับ อัปเดตเป็น Android 4.4 นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในเครื่องให้มาทั้งหมด 16 กิกนะครับ มีแรมให้ใช้ 2 กิก เรียกได้ว่าก็เหลือเหลือเลยนะครับ เหลือเกือบกิกเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานทั่วไปกันนะฮะ ก็เริ่มจากการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กกันก่อนเลย ก็แน่นอนว่า Facebook นี่แหละครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปาดไปปาดมา คอมเมนต์ ทำงานรวดเร็วนะครับ โดยสเปคระดับ quad core ของ Snapdragon 400 แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ นี่นะ โอเค ถัดไปเราไปลองเล่น Twitter กันดู เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่านทวีตได้ลื่นไหลนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรกับการเล่น Twitter นะฮะลองเข้าไลน์กันดูบ้าง ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่มีปัญหานะครับ ถัดไปก็ ลองเข้า Instagram ดูครับ ใช้งานทั่วไปลื่นไหลดีมากนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น จากนั้นเรามา ลองเข้า เบราว์เซอร์กันดู ก็ เข้าไปที่ pdmobis.com นี่แหละครับ ยังโหลดไม่เสร็จนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้ว ซูมเข้าซูมออกนะฮะ จะเห็นว่าติดนิ้วดี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซูมเข้าไปดูจนสุดดู ตัวอักษรก็ยังคมชัดอยู่นะฮะด้วยหน้าจอระดับ HD แล้ว ส่วนการใช้งานเบราว์เซอร์ก็ ลื่นไหลครับไม่มีอาการกระตุกอะไรให้เห็นนะฮะ ลองเข้าอีกเว็บหนึ่งดู ซูมเข้าซูมออกนะครับ เห็นว่าติดนิ้วดี แล้วก็ผมว่าด้วยขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้ว ถ้าใครสายตาดีหน่อยก็ แทบไม่ต้องซูมก็ พอที่จะอ่านตัวอักษรต่างๆออกนะครับ นี่นะฮะ ตัวอักษรซูมจนสุดก็ยังคมชัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับกับการใช้งานเบราว์เซอร์นะฮะ ลองเข้า Play Store กันดูบ้าง ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ โหลดแอปได้ปกติ ถัดมาเดี๋ยวเราลองมาดู วิดีโอกันบ้างนะครับ ก็อันนี้ ไฟล์หนังเป็นความคมชัดระดับ HD นะครับ ก็เลื่อนไปเลื่อนมา ทำได้รวดเร็วครับ กดปุ๊บติดปั๊บ ก็การเล่นวิดีโอครับปกตินะฮะ ลื่นไหลครับเดี๋ยวลองเล่น YouTube กันดูบ้าง ก็การดู YouTube ภาพก็ชัดดีนะครับ ก็ภาพก็ลื่นไหล คมชัดไม่มีปัญหาอะไรนะ ถัดมาเดี๋ยว เราจะมาดูเกี่ยวกับการใช้งาน ของซิมกันหน่อยนะ ก็จะอยู่ที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ การจัดการซิมนะครับ นี่นะจะเห็นว่าใส่2ซิมการ์ดอยู่ แล้วก็การตั้งค่า การโทรออกเราก็สามารถตั้งได้ว่าจะเอาเครือข่ายปัจจุบันที่ใช้เน็ตอยู่หรือว่าให้ถามทุกครั้งหรือว่าตั้งไปเลยซิม1ซิม2เสมอนะฮะ วิดีโอคอลก็เช่นกัน สามารถตั้งค่าได้ว่าต้องการแบบไหนนะครับ ส่วนการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ใช้3ซิมได้ทั้ง2 ซิมเลยนะครับก็ตามที่เห็นนี่นะปัจจุบันใช้ซิม1อยู่ ส่วนอันนี้ก็ สามารถติ๊กไว้ได้เพื่อ รองรับ ขณะที่เราใช้ Data อีกสายนึงอยู่เราก็สามารถรับ สายอีกสายนึงได้นะฮะ แล้วก็เปิด2ซิมไว้ตลอดเวลาก็คือเพิ่มมีสาย เรียกซ้อนก็น่าจะใช้ในการรับสายได้นะครับ ก็ ขอจบรีวิว Samsung Galaxy Note 3 Neo Duos ตอนที่ 1 เกี่ยวกับตัวเครื่องสเปคการใช้งานทั่วไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ